ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะขณะนี้ประเทศสวีเดนนะคะเป็นเวลา 6:30 กว่าๆแล้วนะคะ ตอนนี้แอดมินนก ก็เลิกงานแล้วนะคะ วันนี้ก็คงต้องจบสิ้นวันนี้ทำงานแค่นี้นะคะ ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนะคะ จะพาพลัง FC นะคะ ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะเดี๋ยวเราไปพบกับบรรยากาศด้านนอกเลยเนาะ คลิปนี้เราจะไม่ซีเรียสนะหลังจากที่ได้ติดตามแอดมินนกได้ติดตามข่าวของประเทศไทยใช่ไหมคะตอนนี้ไทยกับเขมรก็สู้รบกันแล้วนะคะสู้รบกันอย่างดุเดือดหลังจากที่ ฝ่ายเขมรนะคะ ได้ทำการยั่วยุฝั่งไทยไม่ว่าจะ นำแม่บ้านขึ้นมาร้องเพลงชาติเขมรบนปราสาทตาเมืองธมนะคะ หรือจะพาพระภิกษุสงฆ์หรือ นำทหารหญิงทหารชายของประเทศเขมรขึ้นมาบนปราสาทตาเมืองทุมนะคะ แล้วก็พลเมืองของประเทศเขมรขึ้นมายั่วยุทำทุกวิถีทางนะครับ เพื่อให้ไทย เปิดศึก เปิดเสียงปืนให้ไทยอดใจไม่ไหวนะครับ ไทยก็ใช้ความอดกลั้นอดทนเนาะและในที่สุดความ อดกลั้นอดทนความใจดีของคนไทยก็สิ้นสุดทหารไทยสิ้นสุดนะครับแม่ทัพภาคที่สองก็สั่งลุยนะคะตอนนี้ก็ตามที่แอดมินนกติดตามนะคะ ก็ โอ้โห ไทยนี่ บอกแล้วว่าอย่าเล่นกับ ทหารไทยอย่าเล่นกับคนไทย อย่าเล่นกับประเทศไทยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยนะกองทัพไทยมันติด กองทัพที่เข้มแข็งเป็นอันดับที่ 24 หรือ 25 เนี่ยจำไม่ผิดนะคะ เนาะก็ตอนนี้เขมรก็ได้รับบทเรียนนะคะ คุณนกคิดว่า กองทัพไทยจัดการใช้เวลาไม่นานนะคะโอเคเนาะเราก็ ผ่านไปเลย ก็เล่ากันนิดๆหน่อยๆนะคะ เรื่องเกี่ยวกับประเทศไทยกับประเทศเขมรที่สู้รบกัน ถ้าไม่เล่าเลยเดี๋ยวจะหาว่าแอดมินนะตกข่าวจริงๆ แล้วติดตามข่าวตลอดนะคะโอเค เดี๋ยวเราออกไปพบกับบรรยากาศด้านนอกกันเลยค่ะ บรรยากาศของประเทศสวีเดนว่าเป็นอย่างไรนะคะโอเคเลยค่ะ ติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้แอดมินนกก็ออกมาด้านนอกแล้วนะคะ ออกมาด้านนอกตอนนี้ ประเทศสวีเดนก็เกือบจะ1 ทุ่มแล้วนะคะ อากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะคะ บรรยากาศข้างนอก ค่อนข้างที่จะอบอ้าวนะคะเพื่อนๆ โอเคเนาะ ให้ชมกันเลยค่ะ นี่คือบรรยากาศด้านนอกนะคะ โอเค ค่ะ บรรยากาศด้านนอกค่ะเพื่อนๆ ให้ชมกันเลย โอเค ค่ะตอนนี้แอดมินนกอยู่ด้านนอกเลยค่ะ ให้ชมบรรยากาศกันเลยค่ะ นี่คือ1 ทุ่มนะคะของประเทศสวีเดนนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนอบอ้าวค่ะ จะพาทุกท่านนะคะ ไปชม สวนสาธารณะเลยนะคะ ซึ่งมีดอกไม้นะคะ ดอกไม้ประดับนะคะ นานาชนิดนะคะ หลายสีสันนะคะ เดี๋ยวเราไป ที่สวนกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้แอดมินนกเดินมาถึง คลองสาธารณะนะคะ ก็บรรยากาศร่มรื่นค่ะ ตอนนี้ประเทศสวีเดนอากาศร้อนมากๆเลยค่ะ คลองสาธารณะค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ให้ ทุกท่านที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ได้เห็นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปที่ สวนสาธารณะกันเลยค่ะ ที่เห็นอยู่เบื้องหน้านี่คือเป็ดป่านะคะ เป็ดป่านะคะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในเขตชุมชน เขาไม่กลัวผู้คนนะคะ เพราะว่าคนประเทศสวีเดนจะไม่ทำร้ายสัตว์นะคะ จะเห็นนะคะว่าเขาอยู่อย่างมีความสุขเลย ประเทศสวีเดนนี่ ไม่ใช่ว่าแต่จะเป็นพลเมืองนะคะ แม้แต่สัตว์นะคะ สัตว์ป่าก็มีอยู่แบบมีความสุขนะคะ ค่ะตอนนี้แอดมินนกนะคะ เดินมาถึงสวนสาธารณะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วค่ะ แสงแดดยังเจิดจ้าอยู่เลยทุกท่านเห็นไหมคะ บรรยากาศในสวนนะคะ ร่มรื่นมากๆเลยอ่ะ ให้ทุกท่าน ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam เห็นกันเลยนะคะ บรรยากาศร่มรื่นจริงๆค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูสวนไม้ประดับกันเลยค่ะ ค่ะทุกท่านคะตอนนี้แอดมินนกนะคะ มาถึง สวนและสาธารณะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ที่แปลงดอกไม้นะคะ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยเพราะว่าแอดมินนกต้องหิ้วของด้วยนะคะ จริงๆแล้วตั้งใจจะทำวันพรุ่งนี้ตอนเช้านะคะ แต่ว่าอดใจไม่ไหวรีบมาทำเลย เพราะว่าเห็นอากาศมันบรรยากาศมันร่มรื่นเนาะ ถึงจะร้อนนะ ร้อนมากๆตอนนี้ประเทศสวีเดนร้อนมากๆแต่ว่าพอมาอยู่ในสวนแล้วมันบรรยากาศมันร่มรื่นเนาะเพราะมันมีต้นไม้ทั้งต้นไม้เล็กต้นไม้ใหญ่มันก็เป็นที่กำบังแสงแดดนะคะ แล้วก็ร่มรื่นอากาศตอนนี้อากาศค่อนข้างที่จะ สดชื่นเลยค่ะ ให้ดูกันเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นสวนดอกไม้นะคะสวยๆให้พลัง FC ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ได้เห็นกันเลยนะคะว่า ตอนนี้แอดมินนกอยู่ที่สวนดอกไม้นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ค่ะตอนนี้แอดมินอยู่ในสวนนะคะ ให้ชม ความสวยงามกันเลยนะคะ ให้ชมกันเลยค่ะ นี่คือพันไม้ประดับนะคะที่ปลูก อยู่ในสวนสาธารณะนะคะ มีทั้งดอกสีขาวนะคะ ดอกสีชมพู นะคะ แล้วก็ ดอกสีเหลืองนั่นก็คือดอกดาวเรืองค่ะดาวเรืองนี่คนไทยจะรู้จักดีนะคะ สวยมากเลยค่ะอันนี้ก็ ขาวสลับชมพูนะคะ แล้วก็แปลงนี้ก็ จะเป็นดอกสีแดงค่ะเพื่อนๆสีแดงสวยมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็จะเป็น สีม่วงค่ะเพื่อนๆสวยงามมากๆเลย สีม่วงนะคะต่อไปก็ สีแดง อันนี้ก็สีเหลืองนะคะ หลากหลายสี จะปลูกสลับกันนะคะ อันนี้ก็ ชมพูนะคะ ชมพูออกแดงนะคะผสมกับสีขาว ตัดกัน สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่คือพันไม้ประดับนะคะของประเทศสวีเดน และนี่ก็คือ ดอกสีม่วงค่ะ สีม่วงสวยงามมากๆเลยนะคะ โอเค อันนี้ถ่ายย้อนแสงนะคะ อันนี้ก็ เป็นพันไม้อีกพันหนึ่งนะคะ ดอกสีแดงค่ะสวยมากๆเลยอ่ะ ให้เพื่อนชมกันเลยค่ะ ค่ะแอดมินน้องก็ให้ พลัง FC นะคะติดตาม ที่ติดตามช่อง Kanlayapha Madam ก็ เห็นไม้ดอกไม้ประดับแล้วนะคะ ด้านหลังของแอดมินนกนะคะสวยงามมากๆเลยอ่ะ เห็นแล้วใช่ไหมคะ โอเค วันนี้ก็ พาทั้งท่านนะคะ มาชมความสวยงามด้านหลังก็จะเป็นสนามหญ้าสีเขียวนะคะให้ชมกันเลยค่ะ สีเขียวสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่คือสวนไม้ประดับนะคะ ไม้ดอกไม้ประดับ ที่ สวนสาธารณะนะคะ ที่เมืองซันวิเกนนะคะเมืองซันวิเกนที่แอดมินนกอาศัยอยู่นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อน อันนี้ก็ โชว์กันอีกครั้งนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ด้านนี้ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ เป็นดอกสีขาวนะคะปลูกประดับกันนะคะ ขาวม่วงแดงนะคะ สวยงามมากๆเลยเพื่อนๆ นี่คือไม้ดอกไม้ประดับของประเทศสวีเดนนะคะ ในสวนสาธารณะนะคะ ค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ พลัง FC ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะ ตอนนี้แอดมินก็ พาชมสวนสาธารณะแล้วนะคะ พาไปชมไม้ดอกไม้ประดับของประเทศสวีเดน ตอนนี้ประเทศสวีเดนอยู่ในช่วงหน้า sommar นะคะ นั่นคือหน้าร้อนนะคะ ซึ่งจะกินเวลาประมาณ 2-3 เดือนนะคะ ตอนนี้พลเมืองของประเทศสวีเดนก็จะใช้เวลาหน้า sommar หน้าภาคฤดูร้อนนี้อย่างเต็มที่นะคะ เพราะอากาศประเทศสวีเดนตอนนี้ค่อนข้างที่จะร้อนมากๆนะคะเนาะ บางคนก็ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ บางคนก็ไปเล่นน้ำตามทะเลสาบนะคะ ส่วนแอดมินนกก็ยังทำงานนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ จะพาพลัง FC ไป พบกับ บรรยากาศ แล้วก็การท่องเที่ยวที่ไหนนะคะ เดี๋ยวติดตาม ช่องแอดมินนกเลยนะคะ ตอนนี้แอดมินนกยังไม่ได้ตั้งโปรแกรม ยังไม่ได้วางโครงการเลยว่าจะไปที่ไหนนะคะ ก็ ติดตามกันแล้วกันนะคะ คลิปหน้านะคะ ว่าแอดมินนกจะนำเสนอเรื่องอะไรนะคะ แต่วันนี้นำเสนอ สวนสาธารณะเกี่ยวกับไม้ดอกไม้ประดับนะคะ โอเคเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะต้องขอขอบคุณพลัง FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam ค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ